ครับวันนี้ท่าน เดินทางมานะครับถึง บริเวณงานนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อมอยู่ที่งานวันเกิด ของจ่ายุทธหลายคนจะคุ้นคุ้นกับชื่อนี้นะคะจ่ายุทธหรือว่าคุณยุทธศักดิ์ ยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันเกิดของ ท่านอดีตนายก นายกนะคะของประเทศไทยเรานั่นก็คือดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งวันนี้เราไปดูบรรยากาศเลยนะคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรจะมีการโฟนอินมาหรือไม่จะ ทราบข่าวมาว่าประธานพิธีก็เป็นนายกอบจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเดินทางมาด้วยพร้อมกับ ด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์โบหรือว่าหลายคนเรียกนายกโบนะคะซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิตมาด้วยนะคะซึ่งวันนี้ เราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชมครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในการอวยพรยังไงใครมาอวยพรยังไงมั่งนะคะมีใครมามั่งเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรที่คอยให้ถึงต่างกับเขา เธอจากเมืองน่านแห่งนี้ กลับไปได้อย่างไรบอกหัวใจมันอยู่ที่นั่นคิดถึงภาพวันวานวันที่ฉันได้พบกับเธอกลับไปได้อย่างไรบอกหัวใจมันเฝ้าแต่เธอคิดถึงเพียงแต่
เป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปรายไป คนสิคนรู้บอกคนสิใจ
ได้นำนะครับสมาชิกนะครับใน เขตรับผิดชอบนะครับมาร่วม นะครับอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของจ่ายุทธในวันนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่กับที่ปรึกษานะคะ วันนี้อยากจะสอบถามท่านว่าวันนี้เนี่ย วันนี้ดูงานยิ่งใหญ่มากเต็มไปด้วยสีแดงแล้วก็เขียนว่า เพื่อไทย
ครับ
เอ๊ะมันยังไงคะวันนี้แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีคนที่คุ้นๆด้วยนะคะจ่ายุทธเนี่ย
ครับ
สงสัยว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ยี่สิบหกตรงกับวันเกิดของท่านนายกทักษิณด้วยอยากจะให้ท่านพูดถึงเรื่องของการที่มาไงแล้วก็โอกาสที่จะเดินหน้าไปสู่การรวมด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับพี่โดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่อยู่ทางบ้านและก็พี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศนะครับเราก็คือคนไทยนะครับมีความรักมีความสามัคคีมีความปองดองรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียววันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาเนื่องในงานวันคล้ายวันเกิดของจ่ายุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะครับว่าที่ผู้สมัครนะครับสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็ยินดีนะครับที่พี่น้องนะครับที่รักนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับในงานอย่างคับคั่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมงานนะครับในงานในงานวันคล้ายวันเกิดของท่านยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะครับก็ขอให้นะครับท่านยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับสมความปรารถนานะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้พี่น้องประชาชนรักใคร่เมตตาสงสารนะครับนะครับสงสารอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องช่วยกันลงคะแนนด้วยนะครับเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมนะครับเป็นเกียรติในงานวันคล้ายวันเกิดของท่านยุทธศักดิ์ชูประเสริฐในวันนี้นะครับ
และลำดับต่อไปครับเป็นผู้ใหญ่ที่จ่ายุทธให้ความเคารพนับถือนะครับและเหมือนกันกับผู้บังคับบัญชาและวันนี้ท่านได้เดินทางมาร่วมงานครับผมขอได้เชิญพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างหรือพี่แจ๊ดครับผมชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีนายกอบจจังหวัดปทุมธานีขึ้นเวทีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับภาคสี่ขึ้นเวทีขอบคุณเสียงตบมือครับนะครับท่านแรกนะครับที่จะนะครับกล่าวคำอวยพรนะครับขอเชิญท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างหรือพี่แจ๊ดครับผม
ครับผมต้องกราบเรียนนะครับท่านพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีนะครับพี่ที่เคารพรักนะฮะแล้วก็วันนี้คงเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเหลือเกินไม่ว่าหลายนายกหลายสจนะครับหลายกำนันหลายผู้ใหญ่บ้านนะครับแม้แต่ทีมงานท่านผอ.หลายๆโรงเรียนนะครับขอรวมแล้วกันท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งนะนะครับเพราะว่าอะไรวันนี้เป็นวันเกิดคล้ายวันเกิดนะครับของท่านนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีนะท่านทักษิณชินวัตรซึ่งเกิดวันเดียวกับ จ่ายุทธนะผมเรียกจ่ายุทธน้องยุทธนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอีกคนที่เกิดวันนี้ วันเดียวกันฮะท่านรองนายกท่านเสวกประเสริฐสุขนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็เกิดวันนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นผมว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมต้องยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตขอเสียงตบมือหน่อยใครเห็นด้วยกับผม อันนี้อันนี้บอกด้วยความจริงนะเมื่อกี้น้องๆดูวิดีทัศน์นะครับเมื่อสักครู่พี่น้องเสื้อแดงนะครับ จัดงานขึ้นนะที่ลานหน้าวัดธัญผล นะโดยจัดงานเพื่ออะไรเพื่อ วันเกิดของท่านทักษิณชินวัตรนะครับผมก็ไปเป็นประธานมานะขึ้นไปเป็นกล่าวอวยพรแล้วก็อวยพรท่านนะฮะแล้วอยากจะให้ท่านทักษิณนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับวันนี้ก็เหมือนกัน นะต้องเรียนว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคน ประสานกับจ่ายุทธเพราะอะไร เป็นตำรวจด้วยกันด้วย แล้วเขาเป็นตำรวจเขาก็ประสบความสำเร็จออกมาเป็นนักธุรกิจก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับคิดว่าถึงเวลาแล้วน้องที่ต้องมาช่วยกันเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วสองปีนั้นเนี่ยไม่ได้ ผิดหวังเลยนะครับจะยุทธหรือน้องยุทธนะฮะตอนนี้ เป็นว่าที่ผู้สมัครสสนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย แค่เป็นว่าที่ผู้สมัครเนี่ยท่านคิดดูเลยครับ ทรัพยากรส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยลงไปนะช่วยกับผมพัฒนาตั้งแต่คลองสิบสี่ไล่ลงมาตอนนี้คลองสะอาดคลองสวยน้ำใสวิถีไทยต้องกลับมา พี่น้องชาวคลองสามตอนนี้นะครับ เห็นว่าวิถีชีวิตดีขึ้นนะฮะเพราะนั้นขอนะฮะต่อจากนี้ไปพี่น้องครับ จังหวัดปทุม ไม่เจริญรุ่งเรืองเพราะอะไรเพราะว่านักการเมืองทุกระดับเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกัน นะแต่ถ้าเราจะทำให้ปทุมเจริญนักการเมืองทุกระดับไม่ว่าสสสจนายกอบจนายกอบต นายกเทศบาลต่างต้องเป็นทีมเดียวกันครับ นะพี่น้องเชื่อต้องเป็นทีมเดียวกันเราจะพัฒนาไปเหมือนสุพรรณหรือบุรีรัมย์ นะผมกับจ่ายุทธและทีมงานทั้งหมดเนี่ยตั้งใจจริงๆที่ว่าเราจะให้ปทุมธานีนั้นเนี่ยจากเมืองน่าอยู่อันดับหกสิบหกขึ้นมาอยู่หนึ่งในห้าให้ได้ภายในปีสองปีนี้นะครับเพราะนั้นฝากจ่ายุทธไปด้วยนะฮะผมตอนนี้ว่าที่ผู้สมัครนั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่พรรคจะตัดสินใจแต่ผมก็คาดหวังนะว่าพรรคเนี่ยจะต้องตัดสินใจส่งจ่ายุทธลง นะเป็นสสของพี่น้องชาวปทุมธานีใครเห็นด้วยตบมือหน่อย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นก็ขอเวลานิดหนึ่งนะครับท่านท่านสวัสดีครับท่านทักษิณครับผมผมแจ๊คครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านทักษิณท่านจะอวยพรให้จ่ายุทธหน่อยโอเคขอเสียงตบมือต้อนรับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรซึ่งอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดกาลขอเสียงดังๆครับ เชิญครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน แจ๊ดน้องรัก
ครับผม
นายกอบจปทุมและก็ว่าที่ผู้สมัคร ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผมได้ยินชัดครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับครับก็สวัสดีครับ ท่าน พลเอก สาร
ครับสวัสดีครับครับ
รุ่นพี่ผม ปี แจ๊ดนายกอบจเป็นรุ่นน้องผมหลายปีหน่อยปทุมธานี นะครับแล้วก็เห็นได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ ยุทธซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเพื่อไทยด้วยนะครับ ก็ happy birthday ครับยุทธ ก็เกิดวันเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า ทั้ง
ขอบคุณครับท่าน
วันเกิดใคร ก็ไม่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่เท่ากับ มะรืนนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งพวกเรา มีความจงรักภักดี แล้วก็พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ถวายพระพร ให้พระองค์จงพระเจริญยิ่งยืนนานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานและมีพระสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง นะครับวัน ก็วันวันนี้วันที่ยี่สิบหก ผมก็อ่าน โฟนให้ผมโฟนอินกันผมก็บอกว่า ผมรบกวนพี่น้องมาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว มาจัดงานวันเกิดแสดงความระลึกถึงผมบ้างทำบุญให้ผมบ้าง เพราะฉะนั้น มันเกิด หน้า มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะแก้ ปัญหาประชาชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอดทนกันอีกไม่นาน รัฐบาล เราก็จะพร้อมใจ ผม ประสบการณ์ นะครับทั้งทั้งที่ก็อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังพอที่จะเสนอความคิดเห็น ให้กับฝ่ายประชาธิปไตยที่รักประชาชนเอาไปแก้ปัญหาได้ มั่นใจ ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายพี่น้องชาวปทุมได้มอบความไว้วางใจให้กับนายกอบจแจ๊สแล้วก็ให้กับฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยนะครับขอขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณมากที่มาเอ่อมาพบปะกันในวันเกิดของยุทธและวันเกิดของผมในวันนี้ นะครับขอบคุณมากครับแจ๊สครับ
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday
to you เอา เสียงตบมือให้ท่านนายกในดวงใจหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ ครับ
ครับ คุณยุทธขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับผม
ต่อไปก็คงให้ท่านพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีพี่พี่ใหญ่ของเรานะได้กล่าวอะไรแล้วก็คุยนะฮะอวยพรจ่ายุทธหรือน้องยุทธเรานะครับเชิญครับพี่ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ รู้สึกยินดีเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาส มา ในวันสำคัญวันนี้นะครับซึ่งเป็น จริงๆแล้ว ที่ว่าเป็นวันสำคัญเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของ บุคคลสองท่านนะครับ ท่านหนึ่งคือท่าน พันตำรวจโททักษิณที่พวกเราเคารพรักแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือจ่ายุทธนะครับ ทำให้ พวกเราทุกคน ได้มีโอกาสมาพบกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือ พี่แจ๊ดนะครับพี่แจ๊ดคือคนที่ ผมให้ความรักนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวพี่แจ๊ดเนี่ย มานานเหลือเกินนานนานมากๆนานจนจนไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับก็ วันนี้เนี่ย คน ที่รักๆกันเนี่ยได้มารวมกันในที่นี้นะครับโดยเฉพาะต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องทุกๆท่านที่ได้กรุณามาร่วมงานในวันนี้ มางานของน้องผม ก็เหมือนกับมางานของผม นะเพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตามที่ เป็นคำอวยพรที่ดีๆในวันนี้นั้น ขอให้และท่านได้มอบให้กับ จ่ายุทธจ่ายุทธได้รับคำอวยพรเยอะเยอะมากมายแล้วนะครับผมขอให้ตอบสนองไปยังพี่น้องทุกคนที่มาในงานนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะครับ พบแต่สิ่งใหม่ๆที่ดีๆจากวันนี้ พบกับประชาธิปไตยที่เรารอคอยนะครับ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ พลเอกพิสารนะครับ วัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคสี่แล้วขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับได้มอบของเป็นที่ระลึกให้กับนะครับจ่ายุทธนะครับ ขอบคุณมากๆเอาเชิญเลยนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับลำดับต่อไปขอให้เตรียมไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองห้าคลองหกคลองเจ็ดนะครับ ขอเชิญนะครับ คลองห้าก็จะมีนายกนุกูลนะครับคลองหกนะนายกสรายุทธนะครับแล้วก็นายกประกาศนะครับคลองเจ็ดขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับร้อยตำรวจเอกดรตรีลูกธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตและคณะผู้บริหารนะครับ
ครับผม
ครับ กับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรตินะครับกับเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะฮะและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมร้อยตำรวจเอกดรตรีลุกทุกกระจ่างนะครับนายกโบลิ่งนะฮะใน นามของเทศบาลนครรังสิตนะฮะวันนี้ก็ได้มานะฮะร่วมนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับมาพร้อมกับทีมผู้บริหารท่านประธานที่ปรึกษาเองนะครับท่านสมศักดิ์เกียรติพัฒนาชัยนะฮะแล้วก็ท่านเลขาทีมท่านเลขาเคนะครับ ซึ่ง วันนี้นะฮะเป็นวันที่ดีนะครับซึ่งเราก็ได้ทราบอยู่ว่าเป็นวัน ที่เกิดคล้ายวันเกิดของท่านพลตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็วันเกิดของท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านเสวกประเสริฐสุขนะครับและก็พี่ชายของผมนะครับพี่ยุทธนะครับซึ่ง ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธจริงๆนะครับจากที่ผ่านมาพี่ยุทธเป็น คนที่น่ารักเป็นพี่ชายของผมนะฮะซึ่งได้ช่วยกันนะร่วมอุดมการณ์ทำเพื่อพี่น้องจังหวัดปทุมธานีอย่างแท้จริงอย่างที่เราเห็นในวิดีทัศน์นะอันนั้นคือคือส่วนหนึ่งส่วนน้อยนะฮะผมว่าในความเป็นจริงพี่ทำเยอะกว่านี้นะผมว่านะฮะอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องช่วยตบมือให้จ่ายุทธหน่อยนะครับที่ช่วยกันทำเพื่อประชาชนด้วยกันนะครับนะครับผมเองนะฮะในฐานะที่เป็นน้องนะฮะต้องขอขอบคุณพี่ที่ดูแลน้องด้วยแล้วก็ดูแลประชาชนนะร่วมอุดมการณ์กับทีมคนรักปทุมนะฮะเรานะฮะอนาคตเราต้องปทุมธานีต้องเป็นแผ่นเดียวกันนะฮะเราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงจังหวัดปทุมธานีให้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านตั้งใจนะฮะที่อยากจะทำให้ปทุมธานีของเราน่าอยู่เป็นอันดับต้นต้นๆของประเทศไทยดังนั้นเราต้องร่วมมือกันช่วยกันทำนะฮะสุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณและขออวยพรนะฮะให้พี่ยุทธแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับพี่ยุทธและครอบครัวนะครับได้พบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะฮะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีและแข็งแรงร่ำรวยนะครับพี่เฮงๆแล้วเราได้ทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนจังหวัดปทุมต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอสม นะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาให้เกียรติในวันนี้นะครับซึ่งผมก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็นับว่าเป็นเกียรตินะครับที่ นะครับพี่ยุทธหรือจ่ายุทธศักดิ์ชูประเสริฐของเราได้ เชิญมาร่วมงานนะครับก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับเมื่อ ได้มาร่วมงานในวันนี้ นะครับก็ขอ เสียงพี่น้อง คนเสื้อแดงหน่อยครับขอเสียงดังๆครับ ครับ นะครับพี่น้องเสื้อแดงเรานะครับยังอยู่นะครับที่จังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับจ่ายุทธศักดิ์ชูประเสริฐนั้น มีความพร้อมนะครับในทุกๆด้านนะครับที่จะ ดูแล ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีอย่างแท้จริงนะครับผมก็ ขออำนาจนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีอยู่จริงนะครับเจ้าพ่อ หลักเมืองปทุมธานีนะครับที่ นะครับพี่แจ๊ดพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับให้ความเคารพนับถือนะครับถือว่าเป็นเสาหลักนะครับของจังหวัดปทุมธานีได้โปรดดลบันดาลนะครับให้พี่ยุทธศักดิ์ชูประเสริฐนะครับได้เป็นสสนะครับสมดั่งใจนึก ครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เล็กมากครับขอบคุณมากๆครับ
ครับก็
ลวงราบรื่ น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you อ้าว Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you ดังๆ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ขอให้พี่ยศมีความสุขมากๆนะครับ Happy birthday to you. ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ เย้